เสด็จไปยังโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีเขตคันนายาว
ไม่รู้จริงนะ
ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปประจำโรงพยาบาล
อยากรู้ว่าทำศัลยกรรมแล้วเนี่ย
จากนั้นทรงเททองหล่อพระเกศพระพุทธนิรมัยมารวิชัยปฏิมา
มันดีจริงเปล่าวะ บางคนบอกว่าไม่ดี
ขนาดหน้าตักกว้าง 38 นิ้วจำนวน
บางคนก็บอกว่าดี
มีครับมีเหี้ย
1องค์ และพระพุทธรูปจำลองขนาดหน้าตักกว้าง 32 นิ้วจำนวน1องค์
บางคนก็บอกว่า
ซึ่งทางโรงพยาบาลจัดสร้างขึ้นในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทำไปเพราะอยากสวยเพราะอยากหล่อ
ทรงเจริญพระชนมพรรษา 86 พรรษาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเป็นพระพุทธรูปประจำโรงพยาบาล
บางคนก็บอกว่า ทำไป
พระพุทธนิรมัยปางมารวิชัยปฏิมา
เพราะปมด้อยไม่ดี
เพราะว่า
มีพุทธลักษณะประทับนั่งปางมารวิชัย
อะไรวะ
โลหะปิดทอง
เพราะว่า
เพราะว่า
เครื่องแบบโบราณ
จะรู้ไหมเนี่ย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่าพระพุทธนิรมัยมารวิชัยปฏิมา
เพราะว่า เพราะว่าเขา เพราะว่าอะไรวะลืมเลย
อันมีความหมายว่า
เพราะว่าลืมโอเค
พระพุทธปฏิมาปางมารวิชัยที่ปกปักรักษามิให้มีโรคภัยไข้เจ็บ
เออวะ เพราะว่า
โดยจะนำมาประดิษฐานที่บริเวณลานธรรมภายในโรงพยาบาลสำหรับพระพุทธรูปจำลองจะนำมาประดิษฐานที่บริเวณด้านหน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติ
สวัสดีครับ โจจ้าเจ้าแกมวันนี้มาพบกับ น้องฟองเบียร์ครับ
จากนั้นทอดพระเนตร
คือ
เพราะว่า
นิทรรศการ
วันนี้
อะไรวะ
การจัดสร้างพระพุทธนิรมัยปางมารวิชัยปฏิมา
ผมจะรู้ว่า พบกับคุณฟองเบียร์
ซึ่งมีพิธีเททองหล่อองค์พระเมื่อวันที่
หน้าพ่อมดครับ
16 มกราคม และพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่
คุณรู้สึกอะไรกับหน้าใบเก่าของคุณครับ
14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ลืมไปได้เลยครับ
นั่นไปกอบพ่อมึงสิ
เพราะเราจะทำให้มันดีกว่าเดิม
ประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมเดินทางไป
เหี้ยกว่าเดิมครับ
ลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
หน้าคุณจะเหี้ยกว่าเดิมเป็น10เท่า คอยดูสิ เหี้ย
ตลอดทั้งวันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหา
มันก็คือเหี้ยดีๆนี่เอง
มึงด่ากูอ่ะ
ราชวัง มีคณะข้าราชการ
เอ๊ะ
โอเค
ผู้แทนหน่วยงานต่างๆและประชาชนทั่วไปร่วมเดินทางไปร่วมลงนามถวาย
ดูกับ Made in Thailand
พระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด
อืม
ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง
กูว่ามึงดูเยอะมาแล้วนะ
พร้อมทั้งนำแจกันดอกไม้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดี
มา ทำได้หมดทุก ค่อยทำเลย
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิ
พบกับคุณ
นางสาวบูทีเหลินเอง
ฟองเบียร์
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยกฎหมายฮานอยสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
คุณชายผู้มีหู เป็นเนื้องอกตรงหูและหน้าตาที่อัปลักษณ์สิ้นดี
นายอามันโดราอุล ปาปิโยอันวิสตู
เลยถ้วย
หน้ามึงหล่อตายแหละไอ้เหี้ยแบบ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
อย่าชมเขินนะเนี่ย
โอ้ยชมเหมือนเนี่ยนี่กูด่ามึงอยู่เนี่ย
สาธารณรัฐเปรู นายชยาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีและหัวหน้าส่วนราชการ